น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องจ้า
เออผู้ใดมาจีประทัด
นี่นะ น้ำจิ้มรสเด็ด
แต่พอถามลูกแล้วลูกว่าบ่ได้สร้างผลลูกก็ลงมาสร้างโทษ
เอาคนลูกพี่คน คนคนนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ด
อร่อยมาก
ต้องเอาหลายๆน่ะเห็นไหมลูกค้ายังบอกอร่อยเลยนะคะทุกคน เจ้าประจำนะคะ ขายชั่วโมงหนึ่งหมด ไก่นะคะ ทุกคนไก่ไก่ ไก่ป่าแสบได้เขามันไก่ น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่นะแมน ข้าวมันไก่นะคะ ทุกคน เนี่ย พี่น้องจ๋าข้าวมันไก่ร้านป้าจิ๋มนะคะวันนี้เราพามาซิมข้าวมันไก่จ้า แซ่บๆน้ำกันเนาะพี่น้องน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ เนี่ย จะมีเฉพาะวันเสาร์นะคะ ทุกคนค่ะเสาร์หนึ่งกับเฮ็ดเทือหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละค่ะน้ำจิ้มยังพันได้เปิดได้จังไปราดค่ะ
ไปถ่ายเลย ถ่ายในกระเป๋า
นี่น้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปอ่ะป้าจิ๋มคนๆนี่นะคะ ทุกคนน้ำซุปนะคะ นี่นะคะตักเลยป้า
เครื่องในเอาป่ะ
อันนี้พิเศษนะคะ ทุกคน
เอาเอาค่ะ พิเศษ เอ๊ะ
พิเศษเท่าไหร่ปะ
ห้าสิบบาท
พิเศษห้าสิบทุกคนจ้ะ
ก่อน ก็ก็ก่อนเนี้ยเนี่ยพิเศษห้าสิบ
พิเศษ
เราขายธรรมดายังขายสี่สิบอยู่เลยจ้า
ธรรมดาสี่สิบพิเศษหกห้าสิบ ไปยังสลาพี่น้อง นี่ละค่ะ น่ากินบ่พี่น้องอุ้ย
เบิ่งยังบ่ค่อยเบิ่งเบิ่ง
สับสับสับแล้วก็โปะโปะโปะนะคะ ป้าเขาขายหลายอย่างนะคะ ทุกคนเมื่อก่อนข้าวหมูแดง ก็ขายเนาะ
บาท
ตีสาม
กินไม่ได้นะราคาเนี้ย
อืม อืมขายอิ่มเลย
รอเดียวจ้า
หลังบ้านก็เรียกแล้วทุกคน
เบื่อนั่นเอาอันนี้
เอาน้ำจิ้มตักไหมเนี่ย
ข้าวมันไก่
เอาคืออยู่ไหนล่ะพี่ดอนงามตัวล่ะ
เออสวยว่ะดาว
พิเศษนะคะพิเศษ
ฮะ
ลองส้มเหรอ
โอ้ แต่ใหญ่ในบางๆซื่อๆเนาะ ว่าน่ะร้อยกว่าบาทนึง ดีดีก็ถือคือข่อยนะว่าได้สร้างแต่ส่งมา
อืม
<laughs> คนรักกันโง่รักเซ้ยอยู่
พ่อใหญ่มาลาดน้ำเอาอร่อยเอาหลาย นี่เราจะกินก๋วยเตี๋ยว
ได้
น้ำซุปร้อนๆมาจ้ามา
ห้าร้อยแล้ว แล้วก็ไปแลกร้านป้าหนิงด้วยแต่ว่าขาดยี่สิบบาท เอาคือขาด ไม่รู้แล้วว่าเรานับเดือนนะ เออ ป้าหนิงบอกว่าเขาใช้เครื่องนะ ป้าหนิงจ่ายให้เหรอ ป้าหนิงจ่ายให้หรือไม่ได้จ่าย ไม่ได้จ่าย เขาแค่สิบบาท เออ มานับดีเลยค่ะ เครื่องเขาจริงหรือเปล่าโกงหรือเปล่า
โอ้โหราดน้ำจิ้ม ขิงสดๆ มาไปน้ำซุปพร้อม
ก็อยู่ตรงนี้นะข้างบน
เนี่ยลูกค้าป้านะคะ นั่งกินตรงนี้เลยทุกคน ข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ายายดาวกินก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อปรุงก่อน
ลูกค้าไปกินแห่มาแล้ว สามพี่น้องใส่เสื้อเหมือนกันด้วยนะวันนี้
เติมน้ำปลา ไปจ้ะ กินน้ำกัน เตี๋ยวไก่ <coughs> เป็นหวัดเป็นไอนะคะ มาเด้อจ้ะ มาเด้อ แซ่บๆนำกันยามเที่ยง มาเด้อมาเด้อ เตี๋ยวไก่ทุกคนจ้ะ กินน้ำกัน เมนูง่ายๆ
หนาวแล้ว
จะมีผ้าห่มมาละหนาวแล้ว
เบิ่ง
ฮะ
ซื้ออันนั้นมาย้อมผมเมื่อวาน
เป็นหยัง
ห้าสิบบาทสี่สิบเก้าบาทอันซองอหย่าง มันเป็นสีเนาะบางเนี่ยติดมือก็บ่ โอ้แน่นๆมันดำไปว่ะ มันว่ามันดำบ่แต่ง โอ้ยว่านเนี่ยตกใจเนาะขาวเปิ้นๆ แล้วมือแรง ให้แม่นตัดให้
จ้ะ
ตัดตัดก็ตัวตัดเป็นบ่ได้
บ่ตัดบ่เป็น
นี่แม่ตัดอันโค้งมัน
เฮ็ดบ่เป็นเห็นบ่เฮ็ดตัดให้ปื้มมันเสียทรงอยู่นั่น
ตัดซื่อๆตรงๆ
จ้าคลิปนี้จะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องจ้า
เฮ็ดไปวาดให้เบิ่ง
ลาไปก่อนจ้าทุกคนนี่ล่ะค่ะเตี๋ยวยายดาว กินนำกันพี่น้อง ลาไปก่อนจ้าทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้าไปแล้วพี่น้องจ้า